บทความจากหนังสือบุคคลยุคต้นวิชา ตอนที่ ยี่สิบเก้า โดยสิงหล หลวงพ่อวัดปากน้ำท่าน สั่งว่าถ้าท่านมรณภาพแล้ว อย่าเผาศพท่านนะ ศพของท่านยิ่งเก็บไว้นานเท่าใด วัดก็จะเจริญมากขึ้นเท่านั้น เรื่องอดเรื่องจนไม่ต้องห่วงจะไม่มีอยู่แล้ว ขอให้ลูกจริงกับพ่อเถอะ ให้จริงกับหลวงพ่อแม้หลวงพ่อจะไม่อยู่แล้วก็ตาม แต่หลวงพ่อจะดูแลลูกๆทุกคน จนกว่างานทุกอย่างสำเร็จงานที่ทำจะสำเร็จลุล่วงไปดีกว่าหลวงพ่ออยู่ด้วยซ้ำไปอีก พ่อละสังขารไปแล้วอย่าคิดว่าวัดจะเสื่อมโทรมหรือวิชาธรรมกายจะเสื่อมโทรม ในวัดให้ปฏิบัติตามหลวงพ่อ ให้เชื่อหลวงพ่อแล้วทุกอย่างจะสำเร็จ แล้วท่านก็บอกว่าท่านมองมองไปแล้ว ก็ไม่มีใครนะ ไอ้ที่จะช่วยต่อศาสนาให้ยั่งยืน อายุมันก็ไม่ยืน ไอ้ที่จะช่วยก็เห็นมีอยู่คนเดียวคือลูกจันนี่แหละท่านว่าอย่างนั้นผู้ที่จะสืบสานได้มีแต่ลูกจันคือเคยเป็นลูกของหลวงพ่อมาหลายภพหลายชาตินับหมื่นนับแสนชาติ ลูกจันนี้เป็นหนึ่งไม่มีสอง ลูกจันต้องเป็นหนึ่งไม่มีสองตลอดไป ท่านเปรียบเทียบว่าลูกจันไม่เหมือนลูกศิษย์คนอื่นๆ ลูกศิษย์คนอื่นทำแล้วไปถึงปลายมือก็ยังมีห่างเหินบ้างแต่มีคนนี้ที่จะสืบต่อวิชาธรรมกายของหลวงพ่อต่อไปได้ ไอ้คนที่มันเรียนเก่งเรียนดีมีบารมีมากมันก็ตายเสียก่อนไอ้คนที่มันจะอยู่ได้ ก็มีแต่ลูกจันที่จะสืบสานต่อไป จนถึงผู้มาสืบทอดได้ ให้ลูกจันอยู่ในศูนย์กลางให้มากๆจะได้พบกับสิ่งอัศจรรย์ จะพบคนที่จะมาช่วย และมาสืบทอดวิชาธรรมกายต่อ ถ้าหลวงพ่อละสังขารแล้วอย่าไปไหนให้รออยู่ที่วัดปากน้ำคนอัศจรรย์คนสืบทอดคนนี้จะมาหา เรื่องเล่าโดยพระเตชวันอภากโรบุคคลยุคต้นวิชาเล่มหนึ่ง